สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาอัปเดตราคาซื้อขายกระถางต้นไม้ค่ะ นี่ก็เป็นกระถางพลาสติกค่ะ ที่เราได้เพิ่งสั่งซื้อมาจากออนไลน์ค่ะ เราได้ทำการสั่งซื้อมาจาก เฟซบุ๊ก ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า ค่ะ มาดูราคาซื้อขายกระถางต้นไม้กันดีฝ่าค่ะ ว่าจะมีราคาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นกระถางต้นไม้ที่เราได้ทำการสั่งซื้อ ก็มีขนาด สี่ นิ้ว หก นิ้ว แปด นิ้ว และ สิบ นิ้ว อย่างละ ห้าสิบ ใบค่ะ ซึ่งเราก็ขยันปลูกต้นไม้มากๆเลยค่ะ กระถางไม่พอใช้จึงได้ทำการสั่งซื้อมานะคะ นี่ก็เป็นการสั่งซื้อมาจาก เฟซบุ๊ก ค่ะ ตอนนี้ราคาซื้อขายกระถางต้นไม้ ค่อนข้างที่จะถูกลงเยอะเลยค่ะ นี่ก็เป็นกระถางต้นไม้ขนาด สี่ นิ้วค่ะ ใบสวยเงางาม น่าใช้มากๆเลยค่ะ เราได้มาในราคา ห้าสิบ ใบ แปดสิบเก้า บาทค่ะ รวมส่งแล้วค่ะ นี่ก็เป็นราคารวมส่งค่ะ ถ้าใครอยากได้ ห้าสิบ ใบ ก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ เฉลี่ยต่อใบแล้วก็ตกอยู่ที่ราคาใบละ หนึ่งบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ค่ะ แล้วมาดูขนาด หก นิ้วกันบ้างค่ะ ขนาด หก นิ้วเราก็สั่งมาเป็นจำนวน ห้าสิบ ใบค่ะ ใบก็แข็งแรงน่าใช้มากๆเลยค่ะ เฉลี่ยแล้วตกอยู่ที่ใบละ สองบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ขนาด หก นิ้วค่ะ ห้าสิบ ใบก็อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะทุกคน แล้วมาดูขนาด แปด นิ้วกันบ้างค่ะ ขนาด แปด นิ้วเราก็สั่งมาเป็นจำนวน ห้าสิบ ใบค่ะ ห้าสิบ ใบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ตกใบละ สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ตอนนี้กระถางถ้าเทียบกับปีที่แล้วถือว่าถูกลงมากๆเลยค่ะ ราคาซื้อขายกระถางต้นไม้จะถูกหรือจะแพงก็ขึ้นอยู่กับราคาต้นไม้เหมือนกันค่ะ ถ้าราคาต้นไม้มีราคาที่สูง กระถางต้นไม้ก็จะขึ้นตามราคาต้นไม้ค่ะ มาดูขนาด สิบ นิ้วกันบ้างค่ะ นี่ก็เป็นกระถางขนาด สิบ นิ้ว จำนวน ห้าสิบ ใบค่ะ ห้าสิบ ใบ มีราคาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ราคาเฉลี่ยต่อใบก็ตกอยู่ที่ใบละ เจ็ดบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ เมื่อเราเทียบกับราคาที่เราซื้อแถวแถวร้านค้าตามหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะ ก็รู้สึกว่าจะถูกกว่ากันเยอะเลยค่ะ ถ้าเรามาซื้อออนไลน์ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีทั้งหมด สี่ ขนาดค่ะ ก็มีขนาด สิบ นิ้ว แปด นิ้ว หก นิ้ว แล้วก็ สี่ นิ้วค่ะ กระถางเขาก็มีความแข็งแรงค่ะ เหนียว น่าใช้มากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้เบอร์โทรทางร้านเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ราคาที่เราพูดถึง อันนี้ก็จะเป็นราคารวมส่งแล้วค่ะ ส่งฟรี แล้วก็มีการเก็บปลายทางค่ะ เราไม่ต้องโอนเงินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวของถึงแล้วเขาก็จะเก็บเงินปลายทางค่ะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ